มาเป็นสายเลือด มันก็บ่มีความหมายบ่มีคุณค่าอหย่างละเว้ย
มองไปเห็นลูกสาวแม่
สะใจกูอีหลีเว้ย ที่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกมาเป็นเมีย
เขานั่นแค่ละคืน แสนที่ช้ำระบางใจ อามัน
มึงสิอ้อนวอนหยังกูอีกวะฮะ
ฉันมีความไว้
เป็นหยังพ่อใหญ่ มันยิงแถวไอ้หยัง ข่อยใจคอบ่ค่อยดีอยู่เนี่ย
ที่ตามใจเบิดสุยา
เจ้าลงกับข่อยวะฮะเอ๊ะ
ขอเพียงว่า คอยหน่อย
มันบ่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใส่เม็ดแก้วลูกแม่
เดี๋ยวนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นหมาจนตรอกตัวหนึ่งเท่านั้นเว้ย ยอมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หากมึงยอมตั้งแต่ต้นมึงคงจะไม่ได้เจ็บตัวแบบนี้เอออันนี้เอ้ย
เพคะ
สั่งสอนมัน บอกมันสอนมันว่าชีวิตมันจะต้องไปต่อแบบไหน
นี่ สาย
จิกหัวมันเลย
มึงโง่บอกที่มึงสองคนตกไม่ได้สภาพแบบเนี้ย
จ้า
มันเป็น เพราะความโง่ของแม่มึง แม่มึงน่ะมันโง่ให้กูอายแต่อายกูหลอกใคร โง่ครับวันนี้คือมันอยู่เยี่ยมอีกความไง สมใจมึงบอกมาเฮสีอุปโลกของมึงน่ะ
ภูมิใจหลายเป็นคนละกับตำแหน่งมเหสีอุปโลกที่กูหลอกใส่เหรอ
เอาเสด็จ
ลูบหลังให้พี่เนี่ย
ขึ้นบ่เนาะ
ที่กระเทอข้างคอใช่ ทิพร มึงคิดว่ากูสิพิศวาสมึงบอกเหรอ กูหลอกไส้มาตั้งแต่ต้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกมึงอยู่ในขณะนี้ มันบ่ได้เศษเสี้ยวกับความเจ็บปวดของพวกกูได้รับเลย ผัวมึงเป็นคนฆ่าพ่อกู มีหนำซ้ำมันยังเผาบ้านเมืองของพวกกูเป็นเมืองขึ้น ข่มเหงเมเต็งพวกกูมาโดยตลอด เมื่อนี้มันเป็นที่ของกูแล้ว กูจะเอาขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะ มึงน่ะมันบ่มีสมอง เด็กน้อยบ้านไหนเสียงได้เมียเขา กูรอดกูจูงจมูกมึงรู้จักบ่ นะ มันมีอยู่ที่เด็กน้อยบ้านไหนยังได้เมียเขามันมีความสุขอีหลีอยู่เด็กกูอยากโง่ เจ้าได้ผัวเด็กน้อยเนี่ย ได้เนี่ย เท่าก็เท่า เหี่ยวก็เหี่ยว เมื่อกูฝืนความรู้สึกนอนน้ำมึงมือแรกนะเด้อ ความรู้สึกกูซ้ำจองฝ่าลงมาใส่แผ่นดินกูตัว มันจะไปมีแห้งหามยังส่วนไปมองได้ก็ย่อยง่ายไปน้ำกันเหมือน แง่ลงไล่ไหนว่าสั่นว่ามันแง่เข็มลงสาด มันลุยเหมือนหวยแห้งโหล ต้องมีของเขียวเนี่ย เจ้าอย่าล็อกกับข่อยพ่อเจ้ มาทางไหน
มี เฮีย เศร้าไหนเดี๋ยวนี้ เสียศักดิ์ศรี เฮีย คนเฮียผู้ตกน้ำหนีเด้ เจ้า จับบ้านจับเมี่ยงเฮ้า มาอยู่นี่ถือว่าเฮ้ามาสีหมาก็แล้วกัน
มันว่ากูเป็นหมา
อีกแล้วไปยังค่ะ
มึงว่าใครเป็นหมาปะมึงว่าใครเป็นหมา
หมาตัวสีม่วงนั่นแหละ มันสีม่วงตัวน่ะ
ม่วงหามึงอย่างมึงตาบอดสีที่ปอบ
สีผม
โอ้
กูใส่สีส้ม
เออหมาสีส้มพี่น้องเทหนาหมาสีส้มนะจ้า
แสดงว่าซุ่มนี่ได้เด็กหัวเด็กน้อยหมดที่นี่เนี่ย แม่นบ่ แม่นขนาดนั้น
เฝ้าออกมาได้จังได้ นอนนั่งย่านไหนป่านแง่เข็มลงสา เฮ้ยเจ้าของค่อยหน่อยเพราะว่า บักค่อยหน่อยเอ้ย พี่น้องเทหนาคนค่อยหน่อยนะจ้า
ได้อย่างกูก็ว่าเครียดจะ
โควิดเขามาว่าได้ไปไสมาไสมันก็ถูกกระเบื้องสองคนไปท้ายคลิปลงเอาบัวในน้ำเพื่อนก็ลงไปตีกูอยู่ในน้ำ นี่หนังซ้ำไปฮอดต้นพักกระเดามึงก็ให้กูขึ้นต้นไม้ต้นพักกระเดามึงก็ขึ้นไปตีกูทั้งกกไม้ ตีแล้วมันแม่นเป็นอย่างกูสิว่าเห็นค่อยมึง บักค่อยง้อ
ง้อไหนมันเงื่องกันทั้งทึ่งโลกของกูอะ
มันลามันง้อท่อง เออ
ตั้งแต่ของมึงเลี้ยวซ้ายมันยังมาบอกให้คนฟังอีก
พ่อ เรื่องของมึงเขาเป็นผู้เล่น
ใครหำมึงยังบ่ทอกันนะดิอันหนึ่งย้อนลงทั้งหลัง กูยังมึงออกไปคนฟัง
ปากความไว้นี่ละสิที่บาเราคนฟังตัว
ไป ลากข้อมันไปหาผัวเขามันไปลูก
ตัวอีสายแน่ไป
ไอ้ มึงอยู่เดี๋ยวนี้
ปักกีพี่ไอ้
พี่ไอ้แม่มึงดิ
แม่มันขึ้นต้องลองเลยกู
องค์ชายอำมาตย์ องค์ชายที่บัดศพ มึงเก่งมาก มึงปล่อยลูกกูเดี๋ยวนี้
กูบ่ปล่อยไว้ มึงมาแล้วก็ดีคือกันอย่าบ่ได้เสียเวลาของพวกกูเดินทางไปหามึงเว้ย มึงหูว่ามึงมาหาหมองตาย มึงจะได้มาตายใต้แผ่นดินของกูบักพญาสุวรรณราช มึงยังมาบอกเอาดีเข้าตัวเองมึงลืมหรือบ่ฮะ ฮะ ฮะ มึงลืมแล้วบอกว่ามึงขาพ่อกู มีน้ำซับมึงยังเอาบ้านเมืองของพวกกูเป็นเมืองขึ้น มึงลืมแล้ววะ บักกษัตริย์เขา มา น้ำนายังมึงสิบอก นี่ปัญญามันพอสู่กับกู อย่าเรื่องมัน บักพญาสุวรรณราชจงฟังกูว่า หากมึงก้าวขาเดินนามาเกิน3 ก้าว กูสิปาดคอลูกสาวมึงเดี๋ยวนี้
ใส่แน่ลูก พ่อขอโทษ
กูสิปาดคอลูกสาวมึงให้มันตายต่อหน้าต่อตาของพวกมึง ฮะ
เป็นบาปกรรมของพ่อ
ไปบอกมันยกมือให้กู ไปเลย พระเจ้าห้ามส่งเสียงนะ
ผมผิดไปแล้ว พี่พูดผิดไปแล้วไม่ใช่เสด็จพี่ เสด็จพี่บอกไม่ให้ผมเชื่อ ก็ได้โปรดส่งชีวิตลูกสาวของผมไปด้วยนะเพคะ ยกเมืองให้เขาไป เอาเมืองคืนให้เขาไปแลกชีวิตลูกสาวไปเถอะนะเพคะเสด็จพี่
อีพิมพร กูไม่คิดบ่ฝันเลย ว่ามึงสิสัวซ้ำถึงขนาดนี้ มึงสวมเขาให้กู รู้ถึงในอายไปถึงนอน มึงมันสัวฝากหมา อีเมียทรยศไป บ่ต้องไปใกล้มันลูก แม่ส่วนๆจะต้องไปใกล้มัน
บักพญาสุวรรณราชจงฟังกู มึงตั้งสติแล้วมึงก็ขึ้นแต่มันดี หากมึงบ่เอ่ยด้วยวาจาว่าจะยกแผ่นดินให้กูแล้วก็ กูจะให้เวลามึงนับ1 ถึง 3หากมึงบ่เอ่ยขึ้นมากูสิปาดคอลูกสาวมึง กูก็ยังคู่คือกัน ว่ามึงมีความเป็นพอแบบไหนวะฮะ ระหว่างแผ่นดินกับชีวิตของลูกสาวมึง หากมึงมีความเป็นพอมึงต้องยอมเสียสละได้ กูสินับเลยนะ 1 2 3
หยุดเดี๋ยวนี้บักองค์ชัยอำมาตย์
อ้าวผู้ใดละเอียดละบัด
บักองค์ชัยกำลัง บักลูกเคยโจร
แต่มาตรไทย
บักเสี่ยงของ กูบ่คิดบ่ฝันเลยว่ามึงจะเป็นคนแบบนี้ หลอกใส่ลูกสาวกู บักพญาเทพพวก
จับมึงได้แล้ว บักอมาเขา ฮะอมาเขามึงสิมีปัญญาอย่างมายับยั้งกูได้วะฮะ โอ
แล้วมึงเห็นหลังหลังกูฮะ
้ กูสิขาหลานมึง
ขาหลังกูหน้ามาเฮ้ย
เด็ดแม่ เข้าห้องน้ำมาใส่ บุกผิดประตูมาล็อกก่อนดิ
ที่สำคัญ
มันบ่ทันได้ลากฮอดดาบ
เอามาเลยพายุค่ะแม่มึงขี่ใส่ส่งมาเฮ้ย
มึงเนียนอย่างแม่กู
โอ้ยสงครามกันมาคนนะ เออ มันจะสี่กันเลยฮะกูดิ
สี่แม่มึงเหรอ มึงเห็นบอหลวงพ่อกับแม่ซี่ลานพญานาคอ่ะ มึงเห็นแต่มันได้ยังสั้นเด้อ
เอามันคือโบเขียนเหรอ
แต่มึงมาเย็นเป็นกูขาวมึงเป็นกูหนี
มาพ่อไปตัด เมียมันมีแต่กระเทย
สูทำได้ดีมาก
อย่าเลยนอน
บอกเงย แล้วบอกบ้านบอกเมี่ยงเขาที่ขากันตายของมานอนอยู่อีห่า
โอ้ยอยากกาแฟดิ
เฮ้ย แรงไปแต่วันนี้ไหม อาด มึงเป็นน้องเนี่ยกูเนี่ย
ได้เรียนบะมี่บักอาเลย
เออ
ให้ได้ตลาดกูยุควันนั้น
กู
อาร์ตมึงมายังของเมื่อกี้เนี่ย
ในเรียงบ่มีสื่ออ่านไปอะค่ะ พระองค์จะวางลง
มึงบอกกับกู
กูเล่นเรียงไปอะค่ะแต่ว่าอีหลีประกล้าบาดอก
มึงบังอาจนะ มึงบังอาจนะ
โอ๊ย
เฮ้ย
นั่นว่ากันล่ำเรื่องหยังหรอ
อีมึง
ถ้าเป็นพ่อมวล
มึงลงมาดิ
ไปหยัง
มันนั่ง มึงลงมาประกบกู
พวกเรามาคุ้มขายหมูต่อ หลายๆคนที่ว่ามันลุ่มกันอยู่ที่มึงต่อ มันบอกว่าในจังไดกูจนว่าเงียแตกอย่างตายออก
กูกะนอนหลับเนาะ
เว้ย
อ่า
กูสิตัดคอมัน
โอ้ยขอสบายบังห้ององค์เหนือหัวเจ้าเหนือหัวเจ้าขมัมจอมขวัญ
โอ้ย
จะลั่นแก่องค์ชายต่อย ก็ลั่นใจเกินร้อยบ่มีบ่อยบึงที่ออก
สิไปใส่อีก
ไปเลี้ยงควายอยู่บ้านตกงานต่ำกระทางมัน
อาสันมอบให้เจ้า
รู้เนี่ย
เดี๋ยวนี้ทั้งไอพร้อมเดี๋ยวนี้ทั้งไอ
หาถือมีดมันสิบาดมือจับข้างดำข้างใบเออมันสิถือข้อจะคอย
เออเคลียร์เลย
เนี่ยเป็นจังสี่ มันจังมีศักดิ์ศรี อ่า ว่ามาหยัง ที่ตายเหรออ่า
เออ อย่ามาขาข่อยทอ ข่อยพ้นท่านเองนั่นไรละพันน้ำเพิ่นอยู่
ป้า เพิ่งสิจะไปยังไงมันก็จะได้หลายคนแล้วทีหน้ามึงสวมขั้นไรแหม
เอาหลายปันใดเพิ่นก็ให้ผู้ละ10 ไร่ อันเอาซื้อผู้อื่นมาใส่เนี่ยได้อยู่แต่ว่ากันแต่ละคนเนี่ยบ่ให้บ่เกิน10 ไร่รัฐบาลเพิ่นให้นั่นน่ะ
อุ้ยเอาเสื้อขูใส่ซะ เอาเสื้อขูใส่
โอ้ย
เอาเสื้อขูใส่แล้วก็ทิมละ
โอ้ บ้านฟ้า ฟ้าปี มันถือกัน
จมูกสีแดงเลยมึง ไม่เคยมาหาความสีป่าเลย
ป้าถึงซิลิโคนกุยหลี
เสียเงินแท้เจ้า
แต่ว่า ตะเวนเอ้ยปันใดมึงสิขึ้นมกูเมีย มุตุจะไปล่ำโกกากมึงก็ว่าเถอะ เอาสวดๆครับพี่น้องนิทานจบบริบูรณ์แล้ว
เจ็บมันมาก เจ็บมันมากเลย
เอานิทานจบแล้วงั้นมาใส่อารมณ์ใส่กุด เอา เมียง
ครับพี่น้องมื้อนี้ล่ำเลืองห้อยพิศวาสอำนาจกรรมคุณหรือว่าถึงบทลายก็ต้องลายไม่ฉลองในงานสำคัญของวัดเราอ้อยครับการแสดงในมื้อนี้หากมีบอนใดผิดพลาดคำเว้าคำจาสิ่งใดที่บ่เหมาะสมบ่ถือบ่ควรสิบนิ้วของกระผมบอยสิริชัยขอกราบสมมาตามประทานอภัยพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนครับหวังว่าพี่น้องสิได้รับความสุขกลับขึ้นไปบ่หน่อยก็หลายโอกาสหน้าฟ้าไม่บุญผ้าวาสนาทรงขอให้หมอลำใจกระลอยได้มีโอกาสได้กลับขึ้นมารับใส่พี่น้องอีกในโอกาสต่อไปเมื่อนี้ก็ถือว่าได้มาขอเป็นลูกเป็นหลานมาขอเพิ่มบุญบารมีพี่น้องเจ้าเราอ้อยพี่น้องอรัญญประเทศครับขอกราบขอบพระคุณกราบนมัสการไปฮอดพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อสิได้อำลาพระจากลาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าลาพ่อลาแม่ลาพี่ลาน้องทุกทุกท่านคณะกรรมการต้อนรับเบิ่งแย่งเป็นอย่างดีตั้งแต่วินาทีแรกที่มาฮอดมาถึงพี่น้องยิดหมอแค้นเป็นหมอลำนั่งเป่านั่งชมตั้งแต่ต้นจนจบไปยังเหลือเต็มสนามคือเก่าครับฝากศิลปินทุกชีวิตไว้เป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องฝากผลงานการแสดงมีการมีงานอย่าลืมคิดฮอดคิดถึงลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเฮาไปยังยืนยันว่ารับงานราคาเก่าครับสุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขึ้นจับหยังบายหยังให้เป็นเงินเป็นทองบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากขอให้มีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อสาธุ เอาบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องนอกจากเสียงเพลงเสียงลำชงสุดท้ายเอิ้นมาเป็นการเตยล่ายาวๆเสศิลปินพระเอกนางเอกของเฮาออกมาเลี่ยงหน้ากระดานพี่น้องหน้าเวทีเฮาลุกขึ้นมาเบิ่งลูกหลานใกล้ๆเด้อมาเอาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องกันมาไกลมาไกลพี่น้องอย่าลืมไปเยี่ยมยามถามข่าวไปเป่ากันอีกคือเก่ากันได้มาทางนี้ไปหาในเด้อไปหาในเด้อครับบ่ให้ถิ่มหมอลำใจกันลอยเอาเริ่มต้นจากต้าวัชรากรครับฮักเทือสุดท้ายครับ
ขอบคุณบริษัทโอสถสภาครับ เครื่องดื่ม M150 บ่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ ผลิตภัณฑ์ซิต้าครับ ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ครับ บริษัทเฮลดี้ดีไลท์สื่อโฆษณา และประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดทั่วประเทศครับ อยากได้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย ไปทำการสมโภชประดับเกียรติในงานครับ0948194135 ครับ สอบถามราคา และคิวงานการแสดงได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0948194135 สวัสดีตอนเช้าครับแม่ เพิ่นว่าตื่นก่อนได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อย ลูกหลานเตยล่าเรียบร้อยแล้วสนามวัดบ้านเหล่าอ้อยตำบลหนองสังอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วครับ เมื่อวานขอบคุณคุณแม่ละออรัญญประเทศครับเพิ่นเอาของมาฝากตอนทีมงาน แนวแสบแนวนัวขอบคุณแม่หลาย ๆ เด้อให้กินบ่บกให้จกบ่เบิดบ่ให้ต่ำกว่าคนบ่ให้จนกว่าผู้ใดให้ลำละให้ลำรำรวยๆขอบคุณคุณแม่ละออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับวันนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับ300กว่าชีวิตเดินทางไปทำการแสดงสมโภชอยู่ที่งาน ปิดทองไหว้พระหลวงพ่อโกกรากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เบิ่งฟรีสอดแจ้งเด้อพี่น้อง เลิกตี 4มื้อนี้เล่น3 ทุ่มนะครับ ไปก้อนในนั่งหนาไปซ่าบ่ได้เบิงเพราะว่าสนามมันแคบ พิเศษนะครับ รับเชิญซอแอนอรดีนะครับ บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ฉะนั้นมือแรงให้แม่ไปปูสาดขาแต่เว้นๆเด้อครับที่